กอยที่เฮานึ่งกินแซ่บๆนี่ทุกคน ไผบ่เคยเห็นเดี๋ยวสิพาเข้าป่าไปขุดกอยกันทุกคน นี่เลย เหนียวกรึบๆหอมแซ่บเลยนะทุกคน เฮาก็มาฮอดป่าแล้ว นี่ละ หัวกอย ตัวนี้หัวใหญ่แรง ใช้เวลาเอาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงทุกคน
ภารกิจเอาหัวกอยทุกคน
นี่เลยโอ้โห แบกขึ้นรถแทบบ่ไหว
โอ้
มันหัวใหญ่โพดโพเบิ่งติล่ะ
หัวใหญ่แฮง
นี่ก็คือหัวกอยที่เฮานึ่งกินคลุกบักพร้าวกิน สิอยู่ลักษณะจั่งซี้ล่ะทุกคน
ใหญ่มากมาย
ตัวนี้มันหัวใหญ่แรง เบิ่งติล่ะ
อึด
หนึ่งปีเฮาก็สิได้มีโอกาสเอามันมากินแค่หนึ่งครั้งนะคะทุกคน
ต้องเอาผ้ามาพัน
ช่วงฤดูฝนช่วงนี้ละ
เออ
เขาจะเอามาเฮ็ดกินกัน
ดูทุกคนเราจะยกขึ้นมานะ
ส่วนทางอื่นอาจจะมีหลายนะคะทุกคน
อืด
ทางบ้านวิถีคนอำนาจก็จะเริ่มมีน้อยแล้วส่วนมากเขาก็จะเอามาปลูกกัน
โอ้โห ปึ๊บ เป็นไงล่ะ กอยหัวเดียว